สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็มาเยี่ยมยามถามข่าว นะครับเซียนใหญ่เรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับห่างหายกันไปเกือบ สองอาทิตย์นะครับก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังเอาข้าวขึ้น ยุ้งขึ้นเล้าหรือยังนะครับก็พอดีมานะครับก็เลยมาเห็นโอ้ นะครับ กำลังเอานกนะครับกาดแดดเลยครับผมพี่น้อง นะครับนี่นะโอ้โห นะอันนี้ก็ถือว่าต่ำนะพี่น้องนี่นะแต่ว่าบ้านพ่อบัตรนี่คือ อ่ามีหมานะครับ <laughs> มีมีหมานะอันนี้แมวนะครับนี่แมวอันตรายนะถ้า บ้านไหนไม่มีหมาอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับบางทีสุนัขนี่แหละครับอีกอันนึงอ่ะที่ เป็นตัวอันตรายเหมือนกันนะครับถ้ามันไม่รู้จักเนี่ยถ้าเกิด อ่าท่านไปทำอย่างนี้ก็อาจจะเรียบร้อยก็ได้ครับนี่นะ อาจจะโดนนะครับอันนี้ก็ อ่าเซียนใหญ่เรา เห็นว่ามันปลอดภัย <laughs> เราก็เลย นะครับแต่ว่ามันดีครับเห็นนกต้องได้ออกแดด นะครับนกต้องได้ออกแดดนะครับนี่อีกตัวหนึ่ง นี่โอ้โหครับ นี่แหละความสำคัญนะครับ ตัวไหนเนาะนี่ หน้าขาวหรือเปล่านี่ <laughs> เออ ทีเด็ดมั้งครับนี่ออกออกกาดแดดอย่างนี้ นะครับนะ มาทักทายก่อนครับเอ้าซาเล้งทำไมคว่ำอย่างนั้นเนาะซาเล้งเนาะ ฮะ ซาเล้งคว่ำเลยนี่ ฮะเอารถชมพูไปไหนเลยนี่ ฮะ หรือว่าเอาไปขายแล้วพี่น้อง ฮะ เอ้า <laughs> โอ้ เซียนใหญ่เรานะครับเอ้าพ่อบัตร
ครับ
ขอบคุณสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงบ้างช่วงนี้
โอ้ยากยากยาก
ฮะ
ยากยากมาก
ข้าวเสร็จหรือยังข้าว
เสร็จแล้ว
เสร็จวันไหนนี่
เมื่อคืนวันเนี่ย
เสร็จเมื่อวาน
อืม
โอ้โห ออกต่อนกไปแล้ววันนี้
ไม่รู้
<laughs> ทำอะไรเลยนี่
โอ้ยเอา
อะ
ไอ้ เอามาโฟร์ไฟใหม่
โอ้โหครับคันชมพูนะครับหลายท่านคงจำได้คันนี้ ต่อนกนี่หมาจริงๆนะพ่อบัตรเนาะ โอ้โหครับ
โฟร์ไฟจะเอาแกไปเที่ยว
ฮะ
เล่นเกียร์ไม่ใส่พ่วงแล้ว
โอ้แบบจะนั่นแล้วทีนี้ขี่เดียวแล้ว
ทีเดียวแล้วมันไปยากมายากรำคาญ
เออ ครับครับครับ นี่แหละก็กำลังจะคืนชีพเนาะ
อืม
สตาร์ทติดไหมล่ะนี่
ยังไม่รู้เลย น้ำมันก็ยังไม่มีอยู่
<laughs> โอ้โห
จอดทิ้งไว้นานแล้ว
เออ สีนี้ท่านได้แต่ใดมาเนี่ยประวัติซื้อมามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามาทำใหม่เฟรมใหม่
เขาก็ทำใหม่ของหลาน
โอ้เป็นสีชมพูเลยเนาะ
อืม
<laughs> เข้ากับหน้าตา
ครับสิ
<laughs> ครับผมโอ้รถสีชมพูนะครับไปไหนมาไหนนี่สมัยก่อนนี่รู้จักประวัติก็นี่แหละคันนี้แหละ นะครับ อ่า
ผู้สีแดง
ไงช่วงนี้หมานไหมหมานไหมประวัติช่วงนี้
ก็ หมันสองตัว
โอ้ได้สองตัวแล้ว
เออ
ช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โห ไหนล่ะเฉลยอ่ะอยู่อยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ก็อยู่นี่ เอออยู่แถวนี้แหละ
โอ้ ครับครับครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ได้สองตัวเนาะต่อที่ต่อที่ทุ่งนาใช่ไหมวัดเนาะ
ที่บ้านนั่นที่นาเนี่ย
ครับเพราะว่าไม่ได้ไปไหนเนาะ
มันรำคาญ อืมมันรำคาญเขาจะเข้า
อ่า <laughs> อันนี้มาทำอะไรใหม่บ้างเนี่ยวัดมันพังอะไรบ้างไหม
โอ้ยไม่ได้พังอะไรมาแค่เฟรมมาล้างแล้วก็
โอ้
ประกอบ
ประกอบใหม่ได้ล้างเครื่องล้างอะไรไหม
ล้าง
ฮะ
คราบออกนิดหน่อย
เอาเอาข้าวบอกนิดหน่อยเนาะ
เออ
ครับผม นี่ครับโอ้โห โอ้อันนี้เจ้าอะไรนี่กรงเหลืองๆนี่
ไม่หลายชื่อจำไม่ได้แล้วมัน
<laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับอ่า โอ้ใช่เจ้านั้นไหมนี่ เจ้าอะไรนะเจ้าฟ้าประธานไหม
เออไอ้ประธานอยู่นู่น
เออโอ้ตักไอกาแดดอยู่ใช่ไหม
อืม ไอ้ต่อยจะตีไก่แล้ว
เออโอกาสแดดตีกับไก่
ตีไก่
<laughs> เออโอ้ อันนี้อะไรเนาะฟ้าอะไรนี่ นะฟ้าผ่าไหมนี่ตัวนี้
มามืดไม่โดน
ฟ้ามืด <laughs> เอา ตัวนี้ทำไมเหงาหงอยจังนี่พ่อวัดนี่
เหงา
ฮะ
เหงา
เอาไหนว่าไปเอานกกับทหารมาอยู่ไหนล่ะนกทหาร
ทหารก็
ฮะ
เนี่ยตัวหนึ่ง
เอานี่ตัวหนึ่ง
แล้วก็ตัวหนึ่ง
นกใหม่หรือว่านกต่อ
ลูกใหม่ลูกใหม่
โอ้ ครับผมครับผมอือหือเป็นไงทหารเราส่งข่าวว่างไหมทหารหมด
ก็ส่งมาส่งมาอยู่สองวัน
ว่าว่ายังไง
ส่งสองวันใจจะขาดแล้ว
ฮะ
ใจจะขาดแล้ว
<laughs> ใจจะข่าวอะไรที่ว่ายังไงอยากจะมาต่อนก
ต่อนก
โอ
มองนาน้ก็ไม่ได้ได้ยินเสียงนกหวีด
<laughs> ได้ยินแต่เสียงนกหวีด
เออ
<laughs> นกเขาไม่ได้ยินใช่ไหมได้ยินแต่เสียงนกหวีดอ่ะว่าบัดเคยติดทหารไหมวัด
ได้ยิน ไม่เคยเคยผ่าน
ฮะ โอ
เคย้ผ่านไอ้หน้า
โอ้ผ่านหน้าค่าย
อืม
โอ้ยนึกว่าติดทหารนะครับเคยผ่านว่างั้นนะครับโอ้ยใครก็เคยผ่านตั้งแต่ เอาเดี๋ยว
จะขาด
จะติดไหมล่ะนี่
เยอะ
ฮะ
โอ้ยน้ำเข้า
เดี๋ยววันนี้ก็พวกเราก็คงจะพากันออกต่อนกนะครับ วันนี้ นะครับนะโอ้ โอ้ โอ้ตัวไหนน้อยนี่
เป็นมด
โอ้ นกของทหารนะครับอืม
มดก็กินเขาละ
โอ้
มาละ
อืม อ้าวจะติดแล้วครับพี่น้อง โอ้ อะ จะรอดไปไหนเนี่ย โอ้ อ่าชอบแต่สีรถนี่แหละไม่ชอบอะไรหรอก อ่ะ <laughs> โอ้ติดแล้วครับติดแล้ว ใส่เอาเอาซาเล้งใส่คืนไหมนี่พ่อวัด
ยังยังยัง
ฮะ ไม่ยังไม่คืนเนาะ เอาแบบไปแบบนี้เลยนะครับ อือหือเรียบร้อยนะครับติดแล้ว แต่ว่าบ่อไปไหนแต่บ่ออ่ะ อ่ะหรือว่าขายแล้ว เอ้า โตเขียด อ่ะโอ้โห เหลือเหลือเยอะไหมนกอ่ะ ตอนนี้ เท่าเดิมใช่ไหม เออ
เป็นนกหรือ
ฮะ
หมดไม่เป็น
หมดไม่เป็น
เพิ่มไปเรื่อย
<laughs> ลมเรื่อยๆเนาะ อ่า โอ้เอาเข้าร่มแล้วครับทีนี้ได้แดดแล้ว อ่าไหนน่ะตัวตัวไหนเราจะออกต่อวันนี้ถ้าได้ออกวันนี้
รอไอ้นี่ละ
ไอ้ที่กาดแดดนี่ใช่ไหม
ไอ้ฟ้าประธานเนี่ยเอาฟ้าฟ้าออกไปนะ
อืม นะครับก็คงจะ ได้ออกต่อกันแต่ว่าวันนี้ก็ลมไหมวันนี้ลมไหม
ลม
นะครับน่าจะไม่ถึงเมื่อวานมั้งผมมาเมื่อวานนี่นึกว่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็ออกมา
อ่าพายุเข้า อ่า อ่าพร้อมแล้ววันนี้เนาะเรา
พอพอ
ไปจะพาไปที่ไหนวันนี้
ไม่รู้
ฮะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยขี่ไปเรื่อยเจอแถวไหนก็แวะแถวนั้น
เรื่องแล้วลงตรงนั้น
อ่าล่าริมทางเนาะ
ว่าเดินทาง อะไรอีกอะเนี่ยอะไรอีกโอ้ย
<laughs> เออ <laughs> เอาละพี่น้องครับก็ถือว่าวันนี้มาอ่าเยี่ยมยามนะครับถามข่าวนะครับพ่อบัตรหลังจากที่ อ่าแกลงเกี่ยวข้าวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสีคงสีข้าวอะไรเรียบร้อยขึ้นบ้านขึ้น นั่นแล้วนะครับมีต่อไปนี้ก็มีแต่จะล่าอย่างเดียวนะหวานเนาะ
บางคนโทร บางคนโทรหาไปเก็บเกี่ยวข้าวเขาจะขายหาไม่ได้ยินอะไรเลย
โอ้
ไม่รับเลย
หมายถึงว่าบางคนเขาโทรหาว่าพ่อบัตรหายไปไหน
อืม
โอ้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ
หายอยู่บ้านนี่แหละ
อ่าติดธุระนะครับนะผมก็ไม่อยากมากวนนะครับถ้ามากวนแล้วก็ ใจจะขาดทีเนี้ยทิ้งเกี่ยวทิ้งเคียวเกี่ยวข้าวต่อนกเลยนะครับนี่แหละก็เลยไม่อยากมากวนพ่อบัตรให้ทำอะไรเสร็จก่อนค่อยมานะครับผมอ่ะยังไงก็วันนี้ก็น่าจะได้เห็นพวกเราออกต่อนกนะครับร่วมกันหลังจากที่ห่างหายมานานนะครับ
ไอ้เห็นว่าไงไอ้เม
อ่าโอเคครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะผมก็จะกลับแปลวนกแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวก็มา อ่า ต่อนกกันนะครับเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามกดกระดิ่งเอ้า อ๋อว่าจะจบจบคลิปก็ไม่ได้จบคลิปสักที อะไรอีก เอ๊ะ เอานกขึ้น นกตัวไหนล่ะพ่อบัดดี ไอเด็ดขาด เอ้า มันมีนกมา
โอ้มันก็มาอยู่นี่เขาขึ้นมันไว้
โอ้หมายถึงว่า
พอเขาขึ้นมาเขาก็หนีแล้ว
โอ้ขึ้นไหมมันมันแวะมาเรื่อยอยู่เนาะนกป่าเนาะ
มาทุกวัน
ครับ
มีการไล่กันอยู่นี่จะเอานกขึ้นมันก็หาย
อืมโอ้หมุนอย่างนี้เลยเหรอ
อย่าง เก่ง
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้อง
เก่งไม่ได้ถ้าอยู่นี่
เอออยู่นี่ต้องทรมอ่าต้องทนรับได้ทุกอย่างเนาะ
อย่าง
อ่าลงน้ำบ้าง
จริงทุกอย่าง
อ่ากระโดดต้นไม้บ้าง
ต้นไม้บ้าง
<laughs> ทำทุกอย่าง เออ
ตบบ้างอะไรทุกอย่าง
เออ โอ้โห นะครับ เอาละพี่น้องครับคงจะได้จบคลิปแล้วมั้งผมว่านี่
ได้ก็
ใส่ไว้อีกทางไหนอีกไหมนี่ หมดแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับพี่น้องก็ไว้ประมาณนี้ครับผมเราเจอกันในการต่อนกฟาดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ